นะครับอขอเสียงปรบมือนะครับให้ท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับคุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับนะครับมีท่านได้ลงมา ช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยชุมชนร่มเกล้านะครับทางพี่น้องชาวชุมชนต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอผู้พิเศษครับเชิญกล่าวและท่านประธาน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชุมชนร่มเกล้าทุกท่านนะคะ คือเนื่องจากมูลนิธิร่วมกตัญญูเราก็มีสาขาอยู่ที่นี่ตรงถนนอาจณรงค์ที่ท่านคงทราบ ตอนนี้เราก็ส่วนใหญ่จะไปอยู่กันที่บางพลี เป็นจริงๆแล้วที่นี่สำนักงานใหญ่แต่เนื่องจากทางโน้นที่มันกว้างกว่า แล้ว เจ้าหน้าที่เราก็เยอะกว่าก็เลยย้ายไปอยู่ที่โน่นแต่เนื่องจากว่าตรงนี้ก็ใกล้กับ มูลนิธิในสาขาหนึ่งของเรานะคะ ก็มีความสนใจเพราะฉะนั้นทางมูลนิธิก็พยายามจัดอาหารมาเลี้ยงแต่จะไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่เราก็พยายามที่สุดนะคะที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้ววันนี้เราก็ปรึกษากันว่าเราจะมอบเงินให้กับ ทุกท่านที่โดนไฟไหม้ หนึ่งร้อยสิบสองครอบครัวครอบครัวละ คนละหนึ่งพันบาทนะคะ พร้อมทั้งทำอาหารมาเลี้ยงเท่าที่มูลที่เราจะทำได้เนื่องจากตอนนี้เรามีภาระเยอะมากวันนี้เราก็แบ่งหน่วยหนึ่งที่ไปแจกที่ อ่าฉะเชิงเทรา กับปราจีนบุรีตอนนี้เรามันมีน้ำท่วมหลายๆที่เราก็แบ่งกำลังกันออกไปก็คงเห็นใจนะคะเท่าที่เราทำได้เราก็พยายามจะช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่มูลที่เราจะทำได้ เพราะปัจจุบันนี้เราก็เครือข่ายเนี่ยกว้างขึ้นประชาชนรู้จักมากขึ้นการช่วยเหลือเราก็พยายามจะทำให้ทั่วถึงกันทุกท่านนะคะแต่ก็ เท่าที่กำลังของเราจะทำได้ค่ะแล้ววันนี้เราก็ได้นำ อาหารมาเลี้ยงแล้วไปยัง บะหมี่เกี๊ยวเลี้ยงไปยัง ครับ เดี๋ยวสามโมงเราจะเลี้ยงบะหมี่เกี๊ยวนะคะก็ซื้อมันก็จะมีลูกชิ้นทอดด้วยก็จะพยายามจัดอาหารมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพ่อแม่พี่น้องเท่าที่เราจะทำได้อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบนะคะเนื่องจากภาระเรามีเยอะ วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เราก็รับกฐิน ที่ พิษณุโลกอีก มันมีภาระเยอะมากแต่เราก็พยายามเพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมอย่างกัน นะคะก็จะเชิญท่านมารับเงินจากทางมูลนิธิอาจจะไม่ได้มากแต่ก็บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะแล้วจากนี้ไปก็ขอให้ไฟไหม้ตรงสิ่งที่ไม่ดีผ่านไปแล้วหลังจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบกับความโชคดีนะคะมีความสุขตลอดไปค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานนะครับคุณรัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับท่านเป็นประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับวันนี้ท่านได้เดินทางมามอบเงินให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะอ่านตามเบอร์เลยนะครับ
ทำเบอร์เบอร์น้าหายแล้ว ขอเบอร์เบอร์ที่หา
เดี๋ยวถ้าพร้อมผมจะ
ยิงไปไหนยิง หันได้เลยนี่
ค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะตัวไก่เองก็ในนามศิลปินดารานะคะที่ทำงานเอ่อเป็นจิตอาสาอยู่ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะก็เอ่อรู้สึกดีใจนะคะที่ที่ได้ได้มามีโอกาสนะคะได้มาช่วยเหลือนะคะไม่ได้ดีใจที่ไฟไหม้นะคะเดี๋ยวฟังให้ฟังฟังนิดนึงดีใจที่ได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะได้มาช่วยเหลือเอ่อพวกพ่อแม่พี่น้องนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยมูลนิธิเราเนี่ยก็อยู่